เรียนรู้จากความผิดพลาด กำหนดเป้าหมายแล้วเริ่มลงมือทำ นี่คือคติประจำใจในการทำงานของพี่ผึ้ง เกษตรกรเจ้าของสวนลุงกะทิ ที่เห็นโอกาสจากวิกฤตที่เกิดขึ้น กลายเป็นสร้างรายได้ให้ทุกวัน สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่KUBOTAสามารถไอดอล วันนี้ครับเรามาอยู่ที่ฟาร์มเห็ดคุณลุงกะทิ และมีนัดกับคุณผึ้งไว้ครับ รู้สึกว่าคุณผึ้งจะรออยู่ด้านใน ไปกันเลยดีกว่าครับ
พบกับผึ้งค่ะ ฟาร์มคุณลุงกะทิเหมือนเดิมค่ะ วันนี้จะมานำเสนอพี่ๆก็คือจะเป็นข้าวค่ะ เห็นไหมคะ
เอ้าอยู่นี่เองครับผมไป
ข้าวคือแบบนิ่มอย่างนี้เลยนะคะ
นิ่มขนาดไหนล่ะครับ
โอ้ย
ขอดูหน่อยได้ไหม
โอ้ย สวัสดีค่ะ
นึกว่าหายไปไหนอยู่ตรงนี้เองผึ้ง
<laughs> ผู้ชม
สวัสดีชาวโซเชียลแคมด้วยนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวในพี่โบมาแล้วก็ดีว่านัดพี่โบไว้นะคะก็ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ
ครับผม โอ้โห มาเวลาทำงานพอดีเลยอะผึ้ง แต่อยากจะรู้ว่าอ่ะแล้วอย่างข้าวเหนียวดำเนี่ยมันมาได้ยังไง เพราะว่ามาไม่ทันตอนต้นอ่ะ
ก็คือว่าตอนแรกอะค่ะ คุณพ่อเขาก็ทำนามาตั้งแต่สมัยเป็นวัยรุ่นอะไรค่ะก็ทำนาเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมทำนาทุกปีไม่เห็นจะใช้หนี้ได้เลยอย่างเงี้ย
อืมครับ
ก็ตอนแรกก็ขอคุณพ่อทำว่าอยากจะทำอยากจะปลดหนี้ให้คุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
ทีนี้พอเราได้ทำข้าวหอมมะลิเราก็ปรับเปลี่ยนวิธีการทำจากที่ว่าพ่อเคยทำนาหว่านเราก็มาใช้นาดำโดยใช้รถดำนาแทน
ครับ
แต่พอไปขายที่โรงสีปรากฏว่ามันก็เหมือนเดิมใช้หนี้ไม่ได้ เพราะว่ามูลค่ามันมันไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ทีนี้พอปีที่สองเราก็คิดว่าเอ๊ะจะเอาอะไรดีก็เลยไปเจอพี่ที่เป็นกลุ่มคนใจดีอะค่ะเขาทำข้าวเหนียวดำซึ่งเราไปกินแล้วเอ้ยมันอร่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ อืม
ก็เลยขอเขาว่าขอพันธุ์มาทำพันธุ์ได้ไหมเขาก็เลยบอกว่าได้ ปรากฏว่าพอเราเปลี่ยนปุ๊บจากที่หอมมะลิสามไร่เราได้ผลผลิตหนึ่ง หนึ่งพันโล
ครับ
ตัวนี้ได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย โลก็คือได้เพิ่มขึ้น
โอ้มาอีกเกือบเท่านะ
ใช่ค่ะ ถ้าหอมมะลิสมมติว่าปีนั้นปีแรกที่หนูทำอะค่ะ มันพันโลขายได้โลละสิบสองบาทเท่ากับ
ครับ อืม
หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ แต่ว่าตัวนี้ขายเป็นข้าวสาร
อืม
อ่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย โล ขายเป็นข้าวสารได้ หนึ่งพัน โล โลละร้อยก็เท่ากับ หนึ่งแสน บาทเท่า
ก็เพิ่มเข้ามาอีกเยอะแบบสิบเท่าอ่ะ
คือแบบ ใช่ค่ะ เยอะ เยอะมากๆค่ะ
แล้วคุณพ่อคุณแม่ตอนนี้ก็โอเคละ
ค่ะ เขาก็โอเคละเขาก็แบบไว้ใจละ
พิสูจน์ได้เห็นแล้ว
ก็ปล่อยให้เราทำค่ะ
มันก็เลยกลายมาเป็นที่บรรจุอยู่ในถุงนี้เลยป่ะครับ
ใช่ ใช่เลยค่ะ
ทีนี้นอกจากข้าวสองตัวนี้จะเห็นว่ามีผลิตภัณฑ์อื่นๆในนี้อีกเยอะมากเลย
ใช่
พาไปดูได้ไหมว่าก่อนที่จะมาบรรจุหีบห่อออกมาเป็นแบบสำเร็จรูปแบบเนี้ย มันผ่านกระบวนการอะไรมาบ้าง
ได้ค่ะ
เพิ่งพาคุณผู้ชมไปดูหน่อยนะอันนี้ก็เป็นถุงปุ๋ยที่ขายที่นี่ขายปุ๋ยด้วยนะฮะ
ค่ะ <chuckles> อันนี้ถุงเห็ดค่ะ
ตอนนี้คือถุงเห็ดเหรอแต่ไม่เห็นมีเห็ดเลยมีแต่ถุงอย่างเดียวมันคือยังไงเนี่ย
<chuckles> คือเห็ดเนี่ยค่ะ
เพิ่ง
เราจะต้องใช้ระยะเวลาเดินเชื้อหนึ่งเดือนแล้วถึงค่อยเปิด
ครับ
ที่นี่จะเน้นปลูกพวกนางฟ้านางลมแล้วก็เห็ดขอนแค่สามตัวค่ะ
เท่าที่ดูนี่โรงเรือนนี่ใหญ่มากนะจริงๆแล้วอ่ะ
ค่ะ <chuckles>
แล้วรายได้เล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหมว่าคิดเป็นเงินประมาณเท่าไหร่กับการขายเฉพาะเห็ดเนี่ยครับเป็นยังไงฮะ
ถ้าถ้าพีคๆก็ออกวันละร้อยโลก็ถึงค่ะ แต่บางวันก็ไม่ถึงโลละหนึ่งร้อย ร้อยโลก็ประมาณวันละพันถูกไหมคะ
ร้อยโลก็หมื่นนะ
หมื่น เออ ใช่ <chuckles>
วันละหมื่น
ใช่ แต่มันไม่ใช่ทุกวัน
มันไม่ได้ได้หมื่นทุกวัน
ใช่ค่ะ
แล้วอยู่ดีเรื่องการเพาะเห็ดมันมาได้ยังไงครับ
ค่ะ คือว่าเดิมทีอะเราทำงานประจำก่อน แล้วก็พอเรากลับมาอยู่บ้านเนี่ยค่ะ มันก็เกิดคำถามว่า คือเราต้องกินต้องใช้ทุกวัน แล้วก็มีหนี้ด้วย
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วเราจะทำยังไงให้มันมีรายได้ ถ้ารอข้าวปีหนึ่งก็ออกผลผลิตแค่ครั้งเดียว
ไม่พอนะแล้วเราก็จะมีเวลาว่างๆอยู่ด้วยใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะแล้วเราก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยสู้แดดเท่าไร เราก็เลยมองว่า
ครับ
เออ ลองดูเห็ดดูซิ อะไรอย่างเงี้ย
ชอบชอบที่เออเรายอมรับตรงว่าเราเป็นเกษตรกรแต่เราก็ไม่จำเป็นเกษตรกรต้องสู้แดดทุกคน
<laughs> ใช่ค่ะ เราก็เลยลองศึกษาตัวเห็ดดู
แล้วก็ค่อยๆพัฒนาต่อไป
ใช่ค่ะ
พัฒนาจนตอนนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ที่นี่อย่างเดียวจริงๆชาวบ้านแถวนี้ก็เริ่มหันมาเพาะเห็ดกันเยอะขึ้นแล้ว
ค่ะ อา ใช่ค่ะ
เยอะถึงขนาดที่ว่าบางช่วงอ่ะล้นตลาดอ่ะคุณผู้ชมคิดดูพอล้นตลาดราคามันก็จะตกวิธีการคุณพึ่งทำยังไง
ใช่ ค่ะ เราก็มองในเรื่องของการแปรรูปว่า เราจะแปรรูปยังไง เพื่อที่ว่าช่วง ช่วงที่มันล้นน่ะค่ะมันก็จะได้บรรเทา
ครับ อืมมันก็เลยเกิดเป็นเรือนตากเห็ดขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เพื่อเอาไปทำเป็นอะไรอะครับ
อา เอาไปทำเป็นบะหมี่เส้นเห็ดที่เราเห็นเมื่อกี้ในห้อง
แต่มองเข้าไปมันมันทำไมมันหลายอย่างหลายสีจังเลยอะ
ค่ะก็มี
คุณพึ่ง
มีตากหลายอย่างค่ะ ก็มีทั้งเห็ดด้วย กระเจี๊ยบ พวกพริก พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อที่เราเห็นตอนขายในไลฟ์นี่แหละ
ใช่ ๆ
พึ่งครับไหนพึ่งบอกว่าจะพามาดูที่นาแต่ตรงนี้ไม่เห็นข้าวสักต้นน้ำสักหยดยังไม่มีเลยพึ่ง
ตรงนี้แหละค่ะ <chuckles> คือที่เนี่ยค่ะ เขาจะทำนาแค่ปีละ หนึ่ง ครั้งค่ะ เพราะว่าที่นี่อาศัยน้ำ ก็คือจากน้ำธรรมชาติ ก็คือฝนค่ะ
อ๋อก็คือธรรมชาติล้วนๆเลย
ค่ะ ค่ะ ก็ตอนนี้กำลังไถกลบตอซังข้าวค่ะ
ครับ
หลังจากที่เราไถกลบทิ้งไว้เนาะ พอถึงฤดูทำนาฝนเริ่มมา เราก็จะมีการปั่นดินอีกครั้งหนึ่งค่ะก่อนที่เราจะลงดำนาค่ะ
อืม ครับ แล้วขั้นตอนทุกอย่างก็คือใช้เครื่องจักรกลทางการเกษตรมาช่วยเลย
ใช่ค่ะ ก็อย่างขบวนการดำนา อย่างเงี้ยค่ะเราก็จะใช้รถดำนาของ
ครับ
KUBOTA เพราะว่าดำแล้วมันแตกกอสวยค่ะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะตรง
อืม
แล้วเวลาที่เราดูแลพวกการให้ปุ๋ย เราก็ใช้โดรนใน ของ KUBOTA ค่ะในการบิน มันก็จะเหมือนให้ปุ๋ยได้ทั่วถึง มันประหยัดกว่าการหว่านเยอะค่ะ
พอผ่านการดำนาไปแล้วขั้นตอนสุดท้ายก็คือการเก็บเกี่ยว
ใช่ค่ะ
สองสามไร่นี่คิดว่าพึ่งก็น่าจะลงไปเกี่ยวกันเองแหละ
ไม่ค่ะ <chuckles>
อ๋อไม่หรอ
ค่ะ มันเหนื่อยเหมือนกันค่ะ
หรอ
ค่ะ ก็ใช้รถเกี่ยวนวดข้าวของ KUBOTA ค่ะ
โอเคมาช่วยงานแทน
ใช่ค่ะ
ก่อนที่พึ่งจะมาถึงวันนี้ได้เนี่ยจริงๆที่ผ่านมาก็ต้องเคยเจออุปสรรคอะไรมาบ้างเหมือนกัน
ค่ะ
สิ่งที่เจอมาเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ตามจริงการทำเกษตรทุกอย่างค่ะ มันมีอุปสรรคหมดกว่าที่เราจะสำเร็จอะค่ะก็อย่างเช่น
ครับ
ถ้าอย่างทำนาข้าวเนาะ เดิมทีอะค่ะ พ่อแม่เราหรือปู่ย่าตายายเราค่ะ ปลูกเป็นข้าวหอมมะลิมาโดยตลอด แต่พอเรามาปลูกข้าวเหนียวดำ มันก็เป็นเรื่องปกติที่แรก ๆ มันก็ค่อนข้างที่จะมีอุปสรรค เพราะว่าเราทำไม่เหมือนเพื่อน
ชาวบ้านเขาไม่ได้ทำแบบนี้กันน่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ อันดับแรกก็ครอบครัวแล้ว ที่ที่แบบแย้ง
ครับ
ๆ นิดหนึ่งหรือบางทีก็ชาวบ้านก็กลัวว่าเกสรข้าว
อ่า
ข้าวเหนียวดำเราจะไปปนข้าวหอมมะลิเขา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเขาก็มีเหตุผลของเขานะ
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่สุดท้ายก็พิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นว่าอ่ะมันสามารถทำได้จริงแล้วก็สำเร็จขึ้นมาได้จริงๆทีนี้สำหรับเกษตรกรรุ่นใหม่ที่เขาหันมาทำเกษตรกรรมอ่ะอยากจะบอกอะไรกับคนที่เพิ่งเริ่มมาเป็นเกษตรกรบ้างครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็ถ้าสำหรับหนูนะคะ หนูมองว่า อ่าเมื่อก่อนเวลาเราทำเกษตรมันหาความรู้ค่อนข้างยาก
อืม ครับ
มันก็เลยทำให้เราต้องลองผิดลองถูก
จริง
แต่ทุกวันนี้ค่ะ ความรู้มันค่อนข้างที่จะมีเยอะ เราก็แค่หาต้นแบบว่าเราอยากเป็นเหมือนใคร
อืม
เราอยากทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วเราก็เอาต้นแบบตัวนั้นอะมาปรับให้เป็นตัวเรา
อืม
แค่นั้นค่ะ มันก็จะทำให้เราสำเร็จได้ง่ายขึ้นกับการลองผิดลองถูกค่ะ
และคุณผึ้งก็คือคูโบต้าสามารถไอดอลของเราวันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องสยามคูโบต้ากันไว้ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวดีๆนะครับผม และสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ